ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้ ฟันสอง เจาะสองแปด สองเก้า สองศูนย์ ชุดสามตัว ศูนย์สองสาม แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดสองกับหนึ่ง ฟันสอง เจาะสองสาม สองสี่ สองห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ชุดสามตัว ศูนย์สองหนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ